วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปตัดผมนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วผมยาวมาก นี่ทำอะไรกินนะลูก ไข่เหรอ อ๋อ ขนมปังไข่ เห็นเลยเขากินขนมปังก็อยากกินกับเขาบ้างนะคะ ก็เลยทำเฟรนช์โทสต์แบบอย่างง่ายที่สุด ดูทำท่าทำท่าอะไรเนี่ยมิโลเอ๊ะหนูหนูท่านอนหรือหนูนั่งหรืออะไรคะเนี่ยท่าเนี้ยหนูอะฮะ เห็นท่านั่งหนูแล้วแบบหมั่นไส้นะหืมคือยังไง <laughs> แล้วเลียเลียตัวอยู่เหรอครับฮะอืมขี้ตรงขี้ตามาเช็ดขี้ตามา
それガラスじゃなくて。
เอาเหรอโอเคโอเคขอบคุณค่ะที่นะเสร็จเรียบร้อยค่ะ French toast แล้วก็ใส่นมข้นหวานไปหน่อย เพิ่มความหวานอุ้ยขนแมวเดี๋ยวขอชิมแมวก็อยากชิมแต่เลโอหนูไม่ชอบหวานอ่ะมาม่าใส่หวานนะ
甘いね。
อืม
うん。
อร่อยอ่ะอู้ทุกคนมาม่าไปข้างนอกก่อนนะนอนรอเล่นกันไปนะนอนอยู่กันคนละมุมสองมุมนะคะเนี่ยความเย็นนะคะให้เย็นกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวซื้อเปลี่ยนให้ใหม่ไปลูกขึ้นรถลิกูไปขึ้นรถลูกไปไปเดี๋ยวลิคูกับเลโอก่อนเลยนะคะวันนี้นี่นะตัดด้วย
On and on. Seagulls fly around the beach house that I rented for a while. You can try to find my number or my F B I file. Sweet is my location, sweet as well.
เออโอเคค่อยดูเป็นทรงหน่อยอุ้ยส่วนลิคูเขาไม่โอเคนะคะร้องไห้เลยผมดูดีแล้วลูกมันไม่ได้สั้นเลยเห็นไหมเนี่ยเขาไม่ได้ตัดแย่นะลูกตัดดูดีของเลโอก็โอเคดูดีมากลูกเดี๋ยวมาม่าจะพาลินะตัดผมแล้วทีเนี้ยให้เลโอกับลิคุไปหาซื้อของกินของเล่นที่ซุปเปอร์นะรอรอไปนะโอเคเนี่ยเลโอตัดมาแล้วดูดีสุดๆหืมค่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อยจากผมทรงอะไรไม่รู้ลิคุมันหล่อแล้วลูกมันไม่ได้สั้นแล้วมันไม่ได้หัวเหตุมันไม่ได้อะไรเลยลูกมันดีแล้วนี่นะไปค่ะตัดผมกันนี่นะจะตัดผมสั้นดูซิจะเป็นยังไง
I'm moving on.
And on. On and on.
น่ารักค่ะ
メガネ、メガネ。
<laughs> ใส่แล้วน่ารัก ตัดแล้วก็โอเคดู
どうなってんの？
จริงๆเขาอยากได้สั้นกว่านี้นะคะ แต่อันนี้คือช่างบอกว่าสั้นกว่านี้เดี๋ยวมันจะแบบดูเปลี่ยนเกินไป ก็คือประมาณนี้
ママ、どうなって
นั่งกินส้มรออยู่ในรถแล้วค่ะ สองคนนี้ อื้อหือ อ๋อ แวะร้านร้อยเยนนะคะ
知らないの。
อืม ซื้อของเล่นให้แมวแล้วกันค่ะ อันนี้ดูเพิ่งเคยเห็น ตลกดี ทำไมที่นี่หาเป็นแบบพวกปลั๊กไฟไม่เจออะลูก
知らない。
อื้อหือ ทำไมไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวนี้มีแต่พวกแบบแนวนี้อะ เอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ อันไหนลูก อันไหน อันนี้เหรอ
うん。
อ๋อ ทำไมมีแต่แบบนี้เหรอเนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่แบบที่อยากได้ อยากได้แบบที่มันต่อให้สายยาวขึ้นน่ะ กลับมาที่บ้านนะคะ มาส่งเด็กๆ แล้วก็เดี๋ยวมีต้องไปที่บ้านแม่น้ำค่ะ ลูกค้าจะมาถึงแล้วนะคะ ไปรับลูกค้าก่อน
Leaving all my worries, I prepare for something.
เดี๋ยวขอแวะซื้อปลั๊กก่อนนะคะ ที่เมื่อกี้มันไม่มีขายก็ต้องมาที่เนี่ย ร้านไฟฟ้า ป้าป่าเขาไม่ลงมาด้วยนะคะ เขาบอกว่าเขาใส่ชุดอยู่บ้านมา เอาแบบใส่ชุดนี้ไปเดินในนี้ไม่ได้ อันนี้ล่ะที่ต้องการ ว่าแต่ความยาวมันถึงไหมล่ะคะเนี่ย มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ ต้อนรับลูกค้าเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวกลับบ้านนะคะ รอป้าป่ามารับค่ะ ที่ให้ป้าป่าไปจอดที่ไหนก็ไม่รู้นะ ยืนรอป้าป่าวนรถมารับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีที่จอดอะค่ะ จะมาจอดอะไรตรงแถวนี้มันก็จะแบบเกะกะเขา แวะโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ยังขาดไม้ที่จะไปไว้ในพวกเอ่อตู้ตู้เสื้อผ้าค่ะ ให้แขวนไม้อะ ก็เลยมาที่นี่ก่อน คือนี่ต้องให้ป้าป่ามาช่วยนะ เพราะไม่รู้จริงๆว่าต้องอะไรยังไง ไซส์ไหน ก็คืออันนี้นะคะ ไม้ มาที่บ้านกันอีกรอบนะคะ มาติดราวก่อน บ้านแม่น้ำของเราก็โอเค เรียบร้อยเสร็จไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวน้องๆเขาจะอยู่กันประมาณเดือนสองเดือนนะคะ เราก็คงไม่ต้องมาทำอะไรกับบ้านนี้มาก แล้วทีนี้เราจะไปทำบ้านสวนนะคะ คือวันก่อนก็มีคนไปดูอีกแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่ตัดสินใจเอาเพราะว่า ก็คือโไปถามเขาแหละว่าทำไมเขาถึงไม่ตัดสินใจกัน สรุปว่าเป็นที่สวนค่ะ แต่ละคนคือบอกว่าสวนมันแบบมันต้องดูแลเยอะเกินไป มันมีต้นไม้มีอะไรเยอะ มันต้องถอนหญ้าต้องอะไร เขาก็เลยไม่เอากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปทำสวนใหม่ เอาต้นไม้ออกทำให้มันแบบดูให้มันใช้งานได้แล้วก็ดูแลง่ายที่สุดอะค่ะ ไม่งั้นลูกค้าที่เขามาดูบ้านเขาก็จะแบบไม่โอเคกับสวนเนี่ยค่ะ ในบ้านคือไม่มีปัญหา เนี่ยค่ะ คือเราก็ต้องโทรไปถามคนที่เขาพาลูกค้าไปดูอะค่ะว่าลูกค้าเขามี feedback ว่าอะไรบ้าง จริงๆมันก็เป็นอย่างที่ป้าเป๋าคิดนะคะ เพราะบอกว่าเขาบอกแต่แรกแล้วว่าสวนน่ะเอาออกให้หมดให้มันโล่งๆ มันจะดีกว่า ไอเราก็เป็นคนชอบความสวยงามของสวนที่แท้คนญี่ปุ่นเขาก็คิดว่ามันมันลำบากในการดูแลเขาก็ไม่ไม่อยากได้อะพูดง่ายๆ ก็ตามนั้นค่ะเดี๋ยวหาทางก่อนว่าจะอะไรยังไงได้บ้าง ปรึกษาช่างก่อนนะคะว่ามีใครมาทำสวนทำอะไรให้ได้ไหมค่ะ กลับมาบ้านแล้วค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวพาเด็กๆไปกินข้าวอ่ะ อันนี้ก็แบบพากันมานอนโซฟา คือโซฟาเนี่ยไม่ได้ให้คนนอนเนาะ ให้แมวนอน กูไปกันลูกปะเอ๊ะนี่นะอยู่ไหนอะลูก อ้าว นี่นะไปบ้านเพื่อนเหรอ ไปค่ะ วันนี้เราก็จะรอลินะไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปรีบซื้อกลับมาให้ป๊าป่าแล้วก็ให้อาหารหมาแล้วค่อยซื้อกลับมาให้ลินะเอา เนี่ยตัดผมมาดูดีอ่ะ <laughs> ค่อยดูดีหน่อยแล้วตัวสูงขึ้นเยอะมากแล้วผอมด้วย โอ้โห อุ๊ยแววในแบบมาเลยอ่ะ เดินดีๆหน่อยลูกเลิกเดินท่านี้ได้แล้วนะเดินดีๆเดินปกติชีวิตนิดนึง ต้องให้คอยว่าตลอดเลย ไปลูกขึ้นรถขึ้นรถกันปะ อุ้ยลีน่ามาพอดี <laughs> กำลังจะทิ้งไปแล้ว หมากำลังจะไปพอดีเลย เอาเร็วๆลูก มาหมากำลังว่าจะซื้อมาฝากหนูพอดีเลยนะ อาหารเย็นวันนี้คือร้านไซสริยะนะคะ request จากเลโอ ที่อยากกินตั้งแต่เมื่อวาน อยากกินด้วยเหรอคะวันนี้น้องก็อยากกินด้วย โอเค โอเค <laughs> หนูมาทำงานร้านนี้สิลูก ชั่วโมงหนึ่งได้พันหนึ่งร้อยเยนถึงพันสามร้อยห้าสิบเยน ลิคุเขาบ่นว่าตัดผมมาไม่มีอะไรดีเลย นอกจากเล่นเกมดูง่ายขึ้น อะไรอ่ะ <laughs> แต่แบบหน้าตาแย่ลงก็บอกอ่ะ <laughs> ก็น่ารักน่าดีออก คิดมากไปลูก จริง ดีแล้ว ก็ร้านอาหารถูกนะคะ พอเด็กบอกว่าอยากมากินที่นี่ก็ได้เลยจ้า <laughs> คาดว่าที่มาถึงหลายๆชิ้นเนี่ยค่ะ ประมาณสี่จานเนี่ย น่าจะเป็นของเลโอสั่งนะคะ ลีนาก็ชอบกินกุ้งนะคะ กับซุปข้าวโพด อาหารมาครบเรียบร้อยค่ะ เต็มโต๊ะมากๆ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเนื้อแกะนะคะ ไม่เข็ดซื้อมาอีกรอบนึง ตอนนั้นว่ามันมีกลิ่น <laughs> ชิมอีกแล้วกันว่าเป็นยังไง หนูลองชิมดูว่ามันมีกลิ่นแบบนี้หนูกินได้ไหม เออก็เอาต้องเอาเข้าปากก่อนแล้วจะรู้ลูกเอาเข้าปากก่อน ดมอย่างเดียวไม่ได้ ชิมเลยนี่ขูชิมเลยลูก เป็นไงเรโอได้ไหม อืม บางคนอาจจะไม่ชอบไง ธรรมดาเหรอ ริคุอ่ะ กินได้เหรอ อันนี้นะลองชิมดูด้วย ชิมได้ค่ะ เนื้อเนื้อแกะ ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เนาะ
塩がないから。あ、まあまあまあ。
เป็นไงได้ไหม มันมันกลิ่นค้างอ่ะ <laughs> นี่กูอยากกินพริกเล่นสิลูกมันเผ็ดนะ แม้มันจะเป็นพริกแบบญี่ปุ่นก็ตาม เออเออน่ะน่ะ กินข้าวเสร็จก็ของหวานต่อค่ะ เหลือที่ไหนยังกินไม่หมด แต่เขากินหมดนะคะ
やっぱり痛い。
กินไม่หมดนะคะ เรามีพี่เลโอคอยช่วย นี่นะหนูก็กินเก่งขึ้นเยอะมากเลยอะแต่ก่อนหนูกินไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวนี้กินทุกอย่างเลยอะ นี้สั่งไปให้ปะปะนะคะ รวมทุกอย่างแล้วก็ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ เยนค่ะ มารู้มาเปลี่ยนช่องไม่ได้ลูก ลงมาหน่อยอย่าไปนั่งตรงกลางทีวี อยากเล่นอะไรคะ
レオのレオの部屋にあれあるやん。
อืม
コロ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 。
คืออะไรอ่ะลูก
え、これあるやん。
อ่าอ่าอ่า
レオの部屋にあの棒のやつでコロコロコロバン。白いやつが入れないように。
อ่า อ๋ออยากเล่นสนุกเกอร์เหรอ เอาลงมาเล่นสิลูกมา อ่าบิเลียดต่ออ๋อบิเลียดอ่า แล้วเมื่อกี้บอก เดี๋ยวก็บอก เดี๋ยวก็บอกอยากเรียนคาราเต้อยากเรียนฟุตบอล <laughs> ทำไมเป็นเด็กผู้หญิงแบบสไตล์ลุยๆเนาะ โอ้ยแม่หมาเล่นไม่เป็น หนูเล่นเลยลูกแม่หมาไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมเนี่ยแล้วทีนี้
つなげてどうすんの？
ก็มาเห็นแบบ ของนิคุยับมากก็อยากจะมารีดขึ้นมานะคะนี่ของนิคุนะคะเนี่ยแต่เขาทนไม่ได้
え、これリクなの？
เขาบอกมันยับเกินไปแม่หมาไม่เคยรีดให้นิคุเลย
これ買わないの？
นิคุเขาก็
新しいやつ。
ขยำขยำคือไม่ใช่อะไรนิคุเวลาเขาเอาไปโรงเรียนนะลูกเขาขยำไปเขาไม่ได้พับไปนะ เขาขยำยัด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 เลย มันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ก็ทนเห็นความยับของของพี่ตัวเองไม่ได้
これまだつけてないんでしょ？ほら。
รีดได้เลยลูกรีดได้เลย
つーちゃん。え？
なってんの？
ใช่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
はい、あのさ、ママ、コンセント外してちょっと怖い。
Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on
こいつなんかめっ
เฮ้ยเขามีการบอกว่า ถ้าเป็นคุณแม่ชาวญี่ปุ่นเขาต้องทำอย่างนี้นะ ทำแบบเรียบร้อย โอ้ย ไม่ไง ก็ริคุเขาทำของเขาเองเลย มาม่าก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วแต่หนู แบบมีความแม่ศรีเรือนญี่ปุ่นมาก คือของลีนานะคะ ลีนาเขาเป็นคนแบบพับเรียบร้อยมาตลอด ผ้าเขาก็จะเรียบไม่ต้องรีดไม่ต้องอะไรเขาก็ทำเรียบร้อยอยู่แล้ว ใครจะมีน้องที่แสนดีปานนี้ ทำให้พี่ทุกอย่าง เก็บเข้าชั้นให้อีกต่างหาก โอ้ย
ラッポかないキッカーナカファコライス桜井どいなかじゃね。
Whatever happened to me happened for my highest good. I read that in so many books now it's almost understood. I'm moving on and on. On and on.